มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารใน สปป.ลาว คนลาวแห่กันไปขายทอง ราคาทองคำใน สปป.ลาว ลงเยอะมาก แล้วก็เงินกีบลาวกลับมาอยู่ตัว ก็ไม่รู้ว่าจะได้นานแค่ไหน แต่ที่สำคัญนี่ คนลาวตั้งคำถามว่า ทำไมสินค้ายังแพงเหมือนเดิม ไม่ลดลงสักทีนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโจ้ครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม ทางเมืองไทยเมืองลาวก็ประมาณเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง ทางช่องยูทูบวิถีคนสองฝั่งโขง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องอัปเดตข้อมูลข่าวสารในประเทศลาว ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเรื่องราคาทองคำในประเทศลาว ตอนนี้ราคาลดลงนะครับ ต่อบาท ลดลงเยอะมากๆ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นทั่วโลกหรือเป็นแค่ประเทศลาวหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เรื่องเงินกีบลาวช่วงนี้ก็แข็งค่าขึ้นมานะครับ เรื่องเรทเงินเนี่ย มันเป็นที่คนลาวนี่แหละครับ พวกพ่อค้าแม่ค้าเป็นคนกำหนดเรทเอง กดเรทเอง อัตราแลกเปลี่ยนเองนะครับ อยู่ในโลกนี่นะครับ ธนาคารโลกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนลาวนะครับ วันดีคืนดีก็ขึ้นสามรอบ วันดีคืนดีก็ลงนะครับ ในส่วนราคาทองคำนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะ มีคนลาวจำนวนมากเอาทองไปขาย ทองใน สปป.ลาวเนี่ย ช่วงที่มันขึ้นนะครับ บาทหนึ่งเท่ากับ 30 ล้านกีบนะครับพี่น้อง บาทหนึ่งประมาณ 30 ล้านกีบ ตอนนี้ลงมาเหลือ 26 ล้านกีบนะครับ แต่ว่าซื้อเนี่ย เจ้าของร้านหรือว่าร้านทองในประเทศลาวเขารับซื้อประมาณ 24 ล้าน 25 ล้านไม่เกินนี้ แต่เขาขายนี่ 26 ล้าน จากปกติเนี่ย มันแค่ จากปกติมัน 30 ล้านต่อบาท นี่แหละครับ เลยทำให้คนลาวนี้แห่กันเอาทองไปขาย บางคนก็ไปซื้อ ทำไมทองลงถึงเอาทองไปขาย บางคนก็งงนะ ผมก็ยังงง ผมก็ได้สอบถามคนนะว่า คนใน สปป.ลาวนะครับ ว่าทำไมทองลง แทนที่จะเอาทองไป แทนที่จะไปซื้อทอง แต่แห่ไปขายทอง บางทีฟังไปฟังมาก็งง มันจะได้กำไรเหรอ เวลาทองลงเอาทองไปขาย มันต้องทองขึ้นใช่ไหม ที่ไหนได้เขาบอกว่า กลัวมันลงกว่านั้นอีกนะครับ ต้องรีบไปขาย เดี๋ยวมันจะเหลือ 20 ล้าน กีบต่อ 1 บาท จะให้ทำยังไงนะครับ ก็เลยต้องรีบไปขายตอนที่มันกำลังลงนะครับ ทีนี้คือร้านทองใน สปป.ลาว แม่ค้าเนี่ย โอ้โห รวยเละเลยนะครับ เพราะว่ารับซื้อเห็นๆ นะครับ รับซื้อเนี่ย เขารับซื้อนะครับ ซื้อเข้ามานี่ 24 ล้าน เขาขาย 25 26 ล้านนะฮะทุกคน อันนี้คือพูดถึงเรื่องทองเนาะ แต่ว่าเรื่องเงินกีบลาวเนี่ย ก็อย่างที่ได้พูดไปนะครับ เรื่องเงินกีบเนี่ย ประเด็นมันตอนที่ว่าเซฟเงินกีบนะครับ ประเด็นที่มันมีปัญหา เงินกีบทะลุ 750,000 ต่อ 1,000 บาท ตอนนี้เหลือประมาณ 680,000 เกือบๆ 700,000 ก็ไม่เกิน ก็ถือว่าลดลงมาไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะมาก ปกติเรทมันช่วงที่มันขึ้นก็ 7 กว่าเนาะ 700,000 กว่าต่อ 1,000 บาท ตอนนี้ก็เหลือ 680,000 ก็ถือว่าไม่มากนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ อย่างน้อยมันก็ทำให้คนลาวในประเทศลาวรู้สึกว่า หายใจโล่งหน่อยนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญวันนี้ก็คือว่า หลังจากที่ราคาทองเนี่ยลดลง แล้วก็เงินกีบลาวนี่มาอยู่ตัวใน 600,000 กว่า 680,000 นะครับ มีคนลาวจำนวนมากก็ลุ้นนะครับ ตั้งคำถามกันว่าทำไม ทองก็ลงแล้ว เงินกีบลาวก็แข็งค่าแล้ว ทำไมราคาสินค้าในประเทศลาวยังแพงเท่าเดิม ทำไมราคาสินค้าไม่ลดลง รัฐบาลลาวทำไม่ได้เหรอ เจ้าหน้าที่ลาวทำไม่ได้เหรอ นะครับ อันนี้ประเด็นเรื่องนี้พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย เรื่องประเด็นสินค้าในประเทศลาวนี่ควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ไหนมาแพงก็คือแพงไปเรื่อยๆ ไม่สามารถที่จะลดลงมาได้ ให้รัฐบาลไหนมาลดราคาสินค้าในประเทศลาวก็ไม่ได้ เพราะว่าสินค้าทุกอย่างก็คือนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ก็คือพี่น้อง จากประเทศไทย แล้วก็จากจีน จากเวียดนามนะครับ สินค้าทั้งหมดในประเทศลาว 80-90% ไม่ใช่ของลาวผลิตเองนะครับ ต้นทุนนำเข้าเท่าไหร่ก็ต้องมาขายกินกำไรก็ยิ่งแพงขึ้น สินค้าบางอย่างใน ประเทศลาวนี่แพงกว่าที่ประเทศไทยด้วยซ้ำ นะครับ ประเภท เอายกตัวอย่างนะ ถ้าเป็นของ Made in Thailand นะ ประเภท ทีวี ตู้เย็น โทรทัศน์ พัดลมนะครับ ประเภทนี้คือไม่ต้องห่วงครับ สมมติว่าตู้เย็นเนี่ยที่เมืองไทย ราคา 6,000 บาท ไปถึงลาวก็ 7,000 กว่า 7,000 กว่าบาทนะครับ พัดลมเหมือนกันนะครับ ที่เมืองไทยอันละ 800 900 หรือ 700 บาทนะ ไปถึงลาวก็พันขึ้น 1,000 บาทขึ้นนะครับ อันนี้นี่คือคนใน สปป.ลาว ช่วงที่มันเป็นกระแสว่าทองลงเงินกีบลาวแข็งค่า ทำไมสินค้าในตลาดทุกวันนี้ยังแพงเหมือนเดิม อยากให้รัฐบาลลงมาแก้ไขอีกนะครับ รัฐบาลก็ไม่มีปัญญาครับ ผมกล้าพูดเลยว่ารัฐบาลลาวไม่มีปัญญา แล้วพี่น้องคนลาวก็โปรดเข้าใจด้วยนะครับว่าสินค้าในประเทศลาวเนี่ย เราไม่ได้ผลิตเอง เรานำเข้า ถ้าต้นทุนนำเข้าแพง มันก็ต้องมาขายแพง ไม่มีใครหรอกนำเข้ามา 800 บาทจะมาขาย 750 นะครับ นั่นก็คือขาดทุนไปแล้ว 50 บาทนะครับ ค่าน้ำมูก ค่าน้ำมัน แล้วจะกิน แม่ค้าเป็นคนลงทุนไม่มีกำไร เขาก็คงไม่ขายเนาะนะครับ ถ้าจะลดการนำเข้าสินค้าเนี่ยนะครับ สินค้าที่ประเทศลาวเองที่ผลิตเนี่ย มันก็ไม่พอตามท้องตลาดนะครับ คิดดูนะครับ ประเภทผลไม้ ยังนำเข้าจากประเทศไทย จากประเทศจีน ทุกทั่วสารทิศ ผักตามตลาดนี่ก็นำเข้าจากจีน แล้วก็จากเมืองไทยเป็นบางส่วนนะครับ นอกนั้นซื้อสินค้าอื่นๆนะคือไทยแลนด์นะครับ เพราะฉะนั้นคือแก้ปัญหายังไงเรื่องสินค้าในลาวแก้ไม่ได้นะครับทุกคน อันนี้ฝากถึงพี่น้องคนลาวที่ตั้งคำถามกันไปถึงรัฐบาลลาว หรือว่ามีการโพสต์ลงตามโซเชียลนะครับ ว่าอยากให้สินค้าลดลง ลดลงนะครับ ตอนนี้เงินกีบลาวอยู่ตัวแล้ว ทองก็ลงแล้วนะครับ นี่แหละคือปัญหาครับพี่น้องใน สปป.ลาว พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง ฝากกดแชร์นำเด้อครับพี่น้องทุกคน สบายดี สวัสดีครับ